ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม มาตามนัดคุณแม่
<laughs> ตรงอ่ะตั้งที่หมู่บ้านนี่
จ้ะ
ปั๊บ
ยากหลานเนาะ
เลขของคุณแม่คือยังไม่หลุดใช่ไหมสำหรับเลขติดใช่ไหมคุณแม่
แม่น
อืมทำมาแล้วใช่ไหมฮะ
ยังบ่ทันแม่นแม่เฮ็ดไว้แต่ว่าแม่ยังบ่ทันได้ตัด ดับตัดหยังนะแม่เฮ็ดมา มื้อนี้น่ะแม่เฮ็ดคร่าวๆไว้
เมื่อคืนนี้มีเวลาเฮ็ดว่าซั่นเถาะ
แม่น
เป็นชุดเต็มใช่ไหมครับคุณแม่
เป็นชุดเต็มแต่ว่า
ไหนไหนให้ลูกขอคัดลอกหน่อยฮะ
แม่ยังบ่ทันได้ตัดบ่ทันได้อันนั้นหลายมีแต่เฮ็ดไอ้คร่าวๆเฮ็ดบ่ทันได้หมดซุสูตรหั้นนะ
อืม
บ่ทันได้หมดซุสูตร
ตัวใดล่ะนะ
อันนี้เป็นบนอันนี้เป็นล่าง
แม่นแม่น
ใช่ไหมครับ แต่สามตัวนี้ยังไม่มีใช่ไหมแม่โอ้
มีอีกสองคู่
มีครบเลย
แต่ว่า
มองหันเขาว่าหยังมันหลายบ่บ่หัน
อาจสิมีอีก เอาเขาคอมเมนต์มาว่า
เอารถจอดรถให้มันเป็นระเบียบเลยเด้อเอาจอดรถอันนี้ทางเขา
คือบ่หันนี่
อันเขาคอมเมนต์มาว่าเลขหลายปานนี้ถือก็บ่เสียดายดอกว่าซั่น
เขาว่าติ <laughs> มันก็ถือสามตัวเนาะ
<laughs> ที่จริงมันก็บ่หลายเดะล่ะเนาะ
เออ
ครับ
ว่าเพิ่นว่าแม่นว่าบ่อันนั้นบ่หลาย
อืม
จ้ะ
ก็คือว่า บางคนเขาก็ไม่เห็นนะครับคุณแม่แต่ไม่เป็นไรครับผมแนวทางนะฮะอยู่ที่ว่าดวงมันอยู่ที่ดวงคนด้วยนะครับผม
แม่น แม่นมันอาศัยดวงเขาดวงเราพร้อม
มันดังหลายหม้อง
ครับ
ดวงเราบ่ดีเห็นบ่เห็นแล้วก็บ่มักจั่งซี้นะ
ใช่ครับผม
คันดวงผู้เพิ่นสิได้นั่น เพิ่นเห็นแวบเดียวเพิ่นก็ได้เพิ่นเรียกเอาตัวถูกก็มีเพิ่นบ่ซื้อหมดซุตัวเพิ่นก็เรียกถูก
ครับ เอากระดาษยกตัวอย่างพวกผมเนี่ยมาทำ
บ่ได้ซื้อได้ล่ะเนาะ
ยังไม่มีดวงเลยก็ยัง ไม่ได้ซื้อ
ซื้อตัวอื่นพุ่นเนาะ
แม่นอยู่เราก็นั่นแต่แม่ก็ยังบ่ได้ซื้อเลขสามตัว
<laughs> ครับ
ซื้อแต่เลขฝัน
อืม เป็นไงครับเมื่อคืนฝันดีไหมคุณแม่
โอ้ยนอนดึกเลยเมื่อคืนนี้เลยบ่ได้ฝัน
อืม ไม่ได้ฝันเลย
คืนนี้บ่ทันได้ฝัน
งวด งวดที่แล้วฝันดีแล้วเนาะว่าสิถือรางวัลที่หนึ่งว่าติ
ครับ
แม่นฝันดีแล้วก็ฝันเอาของน่ะแบ่งคนเจ้าของบ่เอาผู้เดียวจัก อันนั้น
อืม
เจ้าของบ่เอาผู้เดียวจักเที่ย
ครับ
ถูกก็เลยถูกน้อยๆ <laughs> บ่ถูกเลขสามตัวซ้ำ
อืม วันนี้คุณแม่ก็จะต่องวดให้เลยเนาะแม่เนาะจะเป็นชุดเต็ม
จ้ะแต่ว่ามันอาจสิมีอีกหรืออาจสิลดจั่งซี้ก็ได้เพราะว่าแม่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเต็ม
ครับ เอาแล้วทำไม แม่ไม่กลับมาทำไอ้ชุด5 ปีไม่หลุดบ้างครับคุณแม่
เฮ็ดคือกันแม่ก็เอาตัวซนแม่นเฮ็ดคือกัน
ยังทำอยู่ไหม ชุด5 ปีไม่หลุดเนี่ยนะ
แม่นแม่ก็เอามาซนกับซุมนี้ตัว
เอามารวมกันเหรอครับผม
แม่นเพราะว่ามันสิมีตัวหนึ่งงวดว่างหั้นคือบนน่ะแม่เฮ็ดหมดซุสูตรแล้วมันเหลือห้าตัวเดียว
ครับ
มันเด่นหั้นนะมันเด่นห้าตัวเดียว
โอ
งวดนี้แม่ก็เฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้หมดซุสูตรแต่ว่าสี่ห้าสูตรนี่มันเด่นสี่
้ กี่สูตรครับรวมกันถึงจะมาได้ชุดนี้แม่
โอ้หลายอยู่แม่เฮ็ดหลายอยู่เฮ็ดดับเฮ็ด
หลายสูตรใช่ไหม
อันนั้นมาตัดดับตัดนั่นหลายอยู่
ครับ
ก็เฮ็ดโดนเติบพู้นล่ะ
อืม
ก็เวลาว่างล่ะคันนั่นก็ยากหลาน
ครับแต่ดับนี่เอาอยู่ใช่ไหมแม่
อยู่อันดับทุกหลักนะ
ดับทุกหลัก
อยู่ ที่แม่บอกว่าดับทุกหลักนะคืออยู่
ครับ ครับ
คืองวดนี้ บนมันดับ3แม่นบ่
ครับ
คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่บ่มาเลย
ครับ
ปีนี้บ่ทันได้หลุดนั่นนะแต่ว่าต่อไปแม่ก็บ่จักเนาะ ว่า
ปีนี้ยังไม่ทันได้หลุดนี่เป็นเลขอะไรแม่เลขดับเหรอครับ
เลขดับนี่ล่ะดับทุกหลักนะที่แม่ว่านะคือว่าหัน
ปีนี้เลยใช่ไหมแม่
ฮะ
ปีนี้เลยใช่ไหม
แม่น คือว่าหันไม่ดับ8แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าเลข8คนก็ดังหลายเลยว่าหัน
โอ้ดังเลข8ดังอยู่นะงวดเมื่อกี้
ดังแต่ว่าแม่ก็คิดว่าเอ้าลองเบิ่งผู้ใดสิ อันดับผู้ใดสิอยู่มันก็อยู่อยู่หั่นน่ะ
ครับแล้วเลขติดอะปีนี้หลุดหรือยังแม่เลขติด
เลขติดก็ยังบ่หลุดมีแต่ว่ามันบ่มา
วันนี้ได้ทำมาให้ไหม
อันแม่เอามาใส่กันเรียบร้อยแล้วมันมีอันนั้นมันมี1มี2มี4มี7นี่ล่ะ
คือต้องติดภายในนี้
เลขติด แม่นต้องติด
บนหรือล่างแม่ส่วนมาก
มันไปทั้งบนทั้งล่างแหมสูตรนี้
ครับ
มันไปทั้งบนทั้งล่าง
มีตัวไหนบ้างนะครับที่ติดต้องให้ติดตัวนี้
มี1 มี2มี4มี7
ครับ มีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ด
แม่น
ยังไงก็ต้องติดตัวนี้
ติด แต่ว่า4นั่น4ดับอันนั่นเนาะ4 ดับล่าง4ดับล่าง
อืม <laughs> โอ้แต่
ดับทุกหลักดับอยู่เด้อันนี้
ดับอยู่ใช่ไหม
แม่น4 แต่ว่าขึ้นบนได้
ก็คือเราก็ตัดสี่ออก เราก็ตัดสี่ออกใช่ไหม
ขึ้นบนได้ ไม่ขึ้นบนได้เด้
โอ้ขึ้นบนได้
แม่นดับล่างมันขึ้นบนได้ คือดับบนก็ลงล่างได้แต่ว่าบนน่ะบ่มาแต่ว่ามันลงล่างได้แต่ว่ามันก็บ่ค่อยลงดอก
ครับ
โดนๆสิมีเทื่อหนึ่ง
ครับ สี่คือดับล่าง
แม่น
แล้วดับบนตัวไหนครับแม่
3 งวดเนี้ย 3ดับทุกหลัก
ดับสาม ดับทุกหลัก
หลักละไว้หลัก10หลักหน่วยคือดับหมดทั้ง 3หลัก
คือไม่มีสามเลย
บ่มี3
เอาอยู่ใช่ไหมแม่
ห้วยคันแต่เก่าก็อยู่
อืม ก็ประหยัดงบได้หลายนะแม่เนาะ
แต่เก่า เอาก็ตัดลงไปตัวหนึ่งเนาะมันก็
แมน
อันนั้นคันสมมุติว่ามันติด3เราก็บ่เอา
ครับ
คันเพียเรากันพลาดเราก็เอาไว้จักเล็กจักน้อยจังซี้นะมันสิบ่ได้เสียโอกาส
ใช่อยู่ครับแม่
แต่ว่าส่วนใหญ่เราไปหนักตัวอื่นจังซี้นะ
ครับ
ของแม่มันดับหลายอยู่แต่ว่าแม่บ่ทันได้เฮ็ดหมดซุสูตร
อืมมันมีหลายสูตร
อืม
แม่นมันมีหลายสูตรห่าลางสูตรก็หลุดห่าลางสูตรก็อยู่แต่ว่าคันหลุดมันก็ พลาดแล้วเด้
ครับ
อืม
คันมันหลุด เพราะว่าของเราเฮ็ดอันเป็นหลักเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอันบ่ค่อยหลุดเนาะตั้งแต่ปรับปรุงสูตรมาใหม่นี่
คันหลุดตัวหนึ่งก็เสียไปโลด แม่นมันบ่ค่อยหลุด
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ
สามตัวเข้าบ่อยไหมแม่
แม่น เข้าอยู่เรื่อยอยู่เดะมีแต่ว่าแม่บ่ค่อยได้ สังเกตมันคักซื่อๆ
ครับ
เข้าอยู่เรื่อยอยู่
อืม
สูตร อันสูตรหนึ่งแม่มาเบิ่งมื้อนั้นมันเข้าแล้ว3เที่ยแล้วปีนี้
ครับ
เข้าโตโต๊ดนั่นล่ะ
เข้า3ครั้งแล้ว
แม่น
ปีนี้เข้า3ครั้ง
มื้ออันนี่ล่ะมื้อวานนี่เป็นเที่ยที่สี่
โอ้3ตัวนี้คือ4งวดแล้วแต่ว่า 2ตัวนี้ตลอดเลยเหรอครับคุณแม่
แม่นเที่ยที่สี่ สองตัวนี่บ่ค่อยพลาดดอกคันชุดเต็มนะมีแต่ว่าแม่สิจกถูกคือจกบ่ถูกจกให้คน แต่ว่าผู้ใดก็อยากได้แต่น้อยๆน้อยๆแม่ว่าเอาชุดเต็มไปโลดไปจกเอา
ใช่อยู่แม่เนาะ
หาสูตรมาคัดเอา
มันจะได้ไม่พลาดเนาะ
แม่นไปจกเอาเจ้าของมักตัวใดก็เอา
ครับ
คันว่าจั่งซี้เด้อคนจกเอาข้อยก็จกบ่ถูก <laughs>
<laughs> ก็ถือว่าไม่หลายหางนะเพราะคุณแม่
จกให้ข้อย เออ
แยกบนแยกล่างให้อยู่
อ้ามันก็อันนั้นเนาะเราก็สิจกถูกติ
ครับ
ข้อยจกเอาข้อยก็จกบ่ถูกเนาะว่าซั้น
โอ้โห
เจ้าของมักตัวใดก็เอาโลดตั่วมักอยู่มันก็บ่ออกว่าซั้น
ครับผม
อืม
เจ้าก็จกถูกอยู่เนาะซั้นเอ้า
อืม
คันเอาตัวหนึ่งสองตัวโอกาสเสี่ยงมันก็หลาย
ครับ
คันเอาหลายตัวโอกาสได้มันก็หลาย
อืมใช่อยู่ครับ
เพราะว่าเราก็บ่ได้เก่งอิหยังขนาดนั้นเนาะเราก็มีคำนวณของมันมันเป็นเลขฝันเนาะ
อืม ค่ะ
อืม
มันบ่แม่นเลขฝันเลขอั่น
ปั๊ด แต่ว่าฝันของคุณแม่งวดเมื่อกี้โอ้โห
ทรง
ผมเนี่ย มักคักเลยนะ
อืมฝันดีเนาะ
รางวัลที่1 เนาะ
<laughs>
เอ้าเพิ่นก็บอกถูกเดะมันออกเลขบนถ้าเราไปหยิบถูกก็อาจสิได้รางวัลที่หนึ่งพู้นเดะ
เออ
สามตัวบนเนาะ
แต่ว่ามันอันนั้นเนาะมันไปอยู่ทางหน้าแม่มา
ครับ
อันคิดเบิ่งเอ้า26 นี่
อืม
มันสิบ่ไปอยู่ทางหน้าบ่แม่คิดว่านะ
ครับผม
อืม
มันสิบ่ไปอยู่ทางหน้าบ่ คิดในใจคิดมานั่งเฮ็ดนั่งนั่นอยู่หั้นมันสิบ่เป็นนั้น
อืม
อืม
บ่มันมาบุมันมาทางหน้าอีหลี
ครับ
26เพราะว่าเลขเขาบังหลายๆมันมักจะไปอยู่ทางหน้าล่ะอั่นรางวัลที่หนึ่งนะ
ใช่ สู้สูตรไม่ได้ใช่ไหมแม่
<laughs> สู้สูตรบ่ได้
<laughs>
สู้สูตรบ่ได้เลขฝันบ่ฝันโดนแล้วแม่คิดว่ามันสิคิวนะแม่ก็มาเว้าอยู่นะว่าคันมันออกตัวนี้
อืม
โอ้ยแม่ก็สินั่นหลายเติบอยู่แม่ก็สิได้หลายเติบอยู่
ก็ ยังตามอยู่ไหมแม่ความฝัน หรือว่าไม่ตามแล้ว
แต่ว่ามันก็น่าสิตามได้เด้อเพราะว่า อั่นเลขบนแม่มันมี4 งวดเนี่ยงวดว่างหั้นแม่ว่าอยู่เลขฝันแม่แม่ได้46แม่นบ่แต่ว่าเลขบนแม่มี5แม่ว่าอยู่
ครับ ครับ
จักมันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
อืม ครับผม อืมวันนี้ก็เป็นชุดเต็มเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ครับชุดเต็มให้เดี๋ยวให้คุณแม่ยกให้ดูนะครับผม
ชุดเต็มไปก่อนเดี๋ยวก็สิตัดสินั่นอีกอยู่มาตัดดับตัดหยังอีกอยู่
ชุดเต็มไปก่อน ครับ โอ้ยกให้ดูเลยครับแม่
อาจสิได้เพิ่มหรืออาจสิลดรึหยังจั่งซี้ก็ได้
อืม
มาแล้ว
อ๋อ FC ดูนะครับผมแคปไว้นะครับแนวทางของแม่เพชรนะครับผม แม่เอามือออกนิดนึงนะครับคุณแม่ เออ ขอสักนิดนึงครับแม่เออนี่แหละครับ
ซูมติมันบ่เห็น
ครับ นี่นะฮะ
ซูมนี่แฮ่งบ่เห็นค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ FC นะ
ค่ะให้จับเอาหาตัวเด็ดๆจับเอาหรือว่าไปเสี่ยง
ครับ
เลือกเอาตัวมักเนาะ
เป็นเพียง